สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้อยู่หาดฮาฟมูนเบย์ค่ะ อากาศดีดีพี่น้อง ขอเชิญชมเรือจ้ะ ข้างหลังเขานี่ เรือยอชต์เต็มไปหมด เป็นที่จอดเรือเนาะ ท่าเรือจ้ะ งามบ่พี่น้อง พู้นล่ะ จอดเต็มไป ข้างหลังเรา มีทั้งเรือ อาจสิมี เอิ้นบ่ถูกพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเรืออิหยังซั้นแหน่ เรือยอชต์ เรือไม่ยอชต์ มีหลายแบบนะพี่น้อง เรือใบบ่อีกอันหนึ่งอะ งามงามพี่น้องจ๋า หาดฮาฟมูนเบย์เนาะพี่น้อง อยู่บ่ไกลจากอ๊อคแลนด์จ้ะ ขับรถมาประมาณสามสิบห้านาทีจ้ะพี่น้อง ค่ะก็สิมีท่าเรือสำหรับเรือแบบโดยสารพร้อมจ้ะ อันนี้เป็นเรือส่วนตัวเนาะ เรือส่วนตัวสำหรับคนที่มีเงินซื้อเรือแล้วก็วันหยุดเนาะ ก็ออกเรือเนาะ ขับเรือไป ไปตกเบ็ด ไปปิกนิก ไปพักผ่อนตามเกาะต่างๆ แล้วแต่จะไปจอดตรงไหนนะแต่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อเขาก็แอบถามเพิ่นอยู่ว่า ขับไปแล้ว ไปทำอะไรบ้าง เพิ่นก็เว้าให้ฟัง พากันไปตกปลาแล้วก็เฮ็ดกินนะพี่น้อง ตกปลาแล้วก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกินย่างกิน ย่างกินอบกินจั่งซี้ บัดนี้ก็จอดตามเกาะจ้ะ เพิ่นว่าจอดตามเกาะ จอดตามเกาะแล้วก็ จอดพักนอนนะพี่น้อง ค่ะ เขาเจ้าสิมีเรือเนาะ จอดพักนอนตามเกาะ แล้วก็อยากจะไปจักมื้อสองมื้อสามมื้อก็แล้วแต่ ที่นี่พอพอจากอันนั้นแล้วก็เช็กเช็กอากาศพร้อมต้องเช็กอากาศเดะพี่น้องจ๋า เช็กอากาศว่ามันมีมันมีฝนจะตกไหมพายุไหมจั่งซี้นะ ก่อนสิออกเรือจ้ะ โอ้ กำลังไอ้หาหม้องวางอยู่ โอเคพี่น้องพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกำลังสิวางไอ้ขากล้อง โอเค <laughs> วางขากล้องสิบอกกับพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็สินั่งบอกกับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ นั่งเว้ากับท่าเรืออยู่ท่าเรืออากาศดีๆ ชมชมบรรยากาศไปนำพี่น้องจ๋าพู้นล่ะงามบ่ อากาศก็สดชื่น คนใส่หมวกก็ใส่สีเดียวกันกับเรือพี่น้อง พี่น้องจ๋า <laughs> เฮ็ดช่องไปก็อดทนเอาเด้อพี่น้อง เอ่อ ถึงว่าช่องของเราอาจสิทันได้ปัง เราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย อ่า หาจับจุดว่าช่องเราควรสิไปแนว แนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไปในการท่องเที่ยว หรือแนวกินข้าว แนวกินตลก แนวการทำอาหาร แล้วแต่พี่น้องสิแบบค้น ค้นหาตัวเองเจอเนาะพี่น้อง ค่ะ สำหรับข้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนใหญ่ก็การท่องเที่ยวล่ะจ้ะ ก็จั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งหม้องสวยสวยงามงามในประเทศนิวซีแลนด์จ้า การเว้าการจาก็สิ <laughs> บ่เว้าบ่เก่งก็ขออภัยก็ชม ชมภาพแทนเอาจ้ะพี่น้อง ภาพสวยสวยค่ะ ค่ะ พาไปเที่ยวเนาะ ค่ะ ต้องอดทนล่ะพี่น้องจ๋า ต้องไอ้สร้างตัวตนให้โลกโซเชียลเห็นว่าเราอะมีความชำนาญเรื่องใด ให้ประชาชนเพิ่น เพิ่นสิตัดสินเองดอกจ้ะว่าเพิ่นมักแบบใด แนวใด คาแรกเตอร์แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนกินอาหารก็แบบ เพิ่นก็เว้า เว้าไปนำนะ เว้าแซมไปนำแหม เก่งเก่ง กินไปนำก็ ก็กินก็น่าแบบ น่าติดตามแล้วการกินของเพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นเว้าเก่งอีกต่างหาก โอ๊ย บวกไปอีกสองเท่าสามเท่าเนาะ เขาเจ้าเก่งนะพี่น้อง เฮ็ดเก่งค่ะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องจะให้ <laughs> กำลังใจ อ่า กดไลก์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้า เห็นบ่ <laughs> Hi, how are you? <laughs> อืม เขาเจ้าย่างมาเขาเจ้าว่า ตอนนี้กำลังทำเดินผ่านได้ไหมพะนะ เออ เดินไปได้อยู่ เพราะว่าเราตั้งกล้องมาหน้า มาทางพี่เนาะ สวยไหมคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ไอ อากาศก็ยังอบอุ่นอยู่จ้ะ เดือนหน้าเนี่ยมันสิเริ่มเย็นลงแล้วจ้ะ ตอนนี้อบอุ่นอากาศดีดีก็ต้องแบบพยายามออกไปข้างนอกบ่อยๆ ไปทะเลนะ ไปชมอากาศบรรยากาศตามทะเลตามหาดต่างๆจ้ะ เพราะว่า อ่า หน้า หน้าร้อนน่ะมันอยู่ไม่นาน เดี๋ยวหน้าหนาวก็มานะ เดี๋ยวก็ฤดูใบไม้ร่วงนะพี่น้อง มันสิเริ่มหนาวแล้ว สิเริ่มหนาวแล้วก็หนาว <laughs> หนาวแล้วก็จะไปสปริงอีกเนาะ จ้ะ ก็เลยพาพี่น้องออกมานี่ล่ะ มาชมบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวเราสิย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะ ย่างเบิ่งย่างเบิ่ง ต้นไม้งามจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ่ายกับต้นไม้ก่อน สวยไหมพี่น้อง ห้องน้ำมันออกสีฟ้าเขียวจ้ะ ฟ้าเขียวแล้วก็ ปะทะกับแสงแดดออกมาเป็นเงาเงา จอดไว้พุ่นนี่พี่น้องว่ะ ท่าเรือใหญ่อยู่จ้ะ ท่าเรือบักใหญ่เลย โอเค โอเคได้พี่น้องเดี๋ยว เขาก็สิ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ <laughs> พี่น้อง ก็สิลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะร้านนี้เป็นร้านอาหารเนาะพี่น้อง ร้านอาหาร นี่ ถ้าจะกินข้าวกินกาแฟ ร้านนี้จ้ะ ฮาฟมูนเบย์จ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ โชว์หน้าตากล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ